สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้นะคะชิลๆค่ะ อยากจะพามาเดินเล่นหลังบ้านนิดหน่อยนะคะ ก็เมื่อเช้านะคะ เราให้เวลากับแปลงผักนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เมื่อเช้าเนี่ยไปทำการตัดแต่งต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ ห่อต้นฟักทองนะคะ แล้วก็ตัดหญ้าในแปลงผักนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยเหนื่อยมากสลบไปเลย ก็หลับไปทั้งบ่ายเลยนะคะ เพิ่งจะตื่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วค่ะ ก็เลยกลัวจะไม่มีวิดีโอมาทักทายทุกคนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นหลังบ้านแล้วกันนะคะ ก็ยังมีโซนที่แบบยังไม่ได้พาอัปเดตหลายโซนนะคะ วันนี้ก่อนจะพาไปเดินดูหลังบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินผ่านสวนรอบบ่อปลานิดนึง เพราะว่าสวนนี้เนี่ยมันก็เริ่มที่จะเอ่อเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ แล้วเราก็ปรับปรุงมาหลายเดือนแล้ว ก็น่ารักมากๆเลย เราอยากให้ทุกคนเห็นมุมนี้ เพราะว่ามันน่ารักมาก ก็ต้นหลิวไต้หวันนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้ที่สวยมากหน้าฝน แล้วก็คือตอนนี้ห้าโมงเย็นนะ เขายังบานอยู่เลยค่ะ มีวัชพืชด้วยนิดหน่อยนะ นี่ แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ ก็เผื่อเป็นไอเดียให้ใครปลูกต้นไม้เล็กๆมุ้งมิ้งนะคะ ใกล้ๆกับแบบว่าตัวบ้านหรือว่ารอบบ่อปลาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วทนด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ปลูกใหม่สักต้นเลยนะ เป็นต้นที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กุหลาบรอบบ่อปลาเนี่ยก่อนหน้านี้คือใบร่วง โดนหนอนสีเขียวกินนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะแตกกลับมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นกุหลาบเรดบัคคาร่านะคะ แล้วก็จะมีต้นมูแลงนะคะ อยู่ต้นหนึ่ง <laughs> เนี่ยค่ะ ไม่รู้เขาจะ happy ตรงนี้ไหมนะ เพราะว่าเราอยากได้กุหลาบในสวนนี้นะคะ ก็เลยลองปลูกดูก่อน แต่ก็คือณตอนนี้เนี่ยหน้าฝนคือมีโรคมีแมลงเยอะมากเลยค่ะ และตรงนี้ก็คือจะมีมุมเล็กๆนะคะ ที่เราใส่รูปปั้นไว้ เดี๋ยวต้องแบบว่าคอย มาตัด เพราะว่าสวนนี้ตั้งแต่เราเริ่มทำ สวนหลายๆโซนก็คือไม่ค่อยได้ทำอะไรเพิ่มนะคะ นัทจะเป็นคนคอยช่วยดูแลให้แบบว่า ตัดแต่งให้ดอกไม้ของเราก็คือ อยู่แบบว่าให้อยู่ในทรงที่เราต้องการไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าวัชพืชขึ้นเยอะมาก ต้องแบบว่าไปโฟกัสกับการตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นชิลๆนะ แบบว่าไม่ได้ทำสวนให้ดูนะคะ แต่ว่าจะพาเดินดูสวน ก็บ่อปลานี้นะคะ เริ่มปรับปรุงมาตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ก็คือตั้งแต่เอาปลาลงเนี่ย น่าจะเดือนมีนานะคะ ตอนนี้กลางเดือนสิงหา ตายไปเยอะเลยค่ะ ก็ ตอนแรกจำไม่ได้แล้วว่าเริ่มจากกี่ตัว แต่ตอนนี้มีตัวใหญ่เหลือเจ็ดตัวนะคะ แล้วก็มีตัวเล็กเนี่ยค่ะ ตัวเล็กรอดอยู่หนึ่งตัว แล้วก็เมื่อวานซืนเพิ่งเห็นว่ามีตัวเล็กเกิดใหม่อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้จะมีเยอะไหมนะ เพราะว่าเขาน่าจะกินไข่ตัวเองกันน่ะ ก็พยายามหัดเลี้ยงไปก่อนค่ะไม่ได้เลี้ยงปลานานมากก่อนหน้านี้ไม่เคยเลี้ยงปลาทองเลยเลี้ยงแต่แบบพวกปลาสอดปลาอะไรเล็กๆเนี้ยดูแลง่ายมากแต่ปลาทองคือดูแลยากเหมือนกันก็พยายามถ้าป่วยก็รักษานะคะแล้วก็ยังไม่อยากซื้อใหม่นะคะอยากเลี้ยงที่มีให้รอดก่อน นี่ค่ะโซนนี้นะคะก็จะมีต้นไม้ที่แบบว่าโดนฝนต้นเอ่อ ต้นไทรปัตตะเวียนะคะสีชมพูตอนนี้กิ่งเขาจะแบะนิดนึงเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฟ้าปิดแล้วนะเมื่อเช้ามีแดดนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็กุหลาบก็ใบใบเพิ่งจะร่วงไปหมดเลยนะคะแล้วก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาใหม่ นี่ค่ะโซนนี้ต้นไม้เล็กๆที่ปลูกก็ย้ายออกไปเยอะแล้วนะคะแล้วก็เหลือต้นกุหลาบไม่กี่ต้นนะคะ แต่ต้นกุหลาบที่ลงใหม่ปีนี้คือยังอยู่ครบนะ นี่ค่ะก็ยังมีใบเดี๋ยวต้องมาตัดแต่งดีๆก่อนนะคะแล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะต้นสนหอมคือเนี่ยกิ่งเขาแบบว่าบานออกเยอะเลยเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วน้ำหนักใบข้างบนมันหนักนะคะเดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัด โอเควันนี้เราอยากจะพาทุกคนไปเดินอัปเดตสวนกุหลาบนิดนึงเพราะว่าทำการเคลียร์วัชพืชแล้วแล้วก็ย้ายกุหลาบมาลงบ้างแล้วนะคะก็เลยอยากจะพามาดูนิดนึงเพราะว่าสวนนี้ไม่ได้พาเดินดูนานมากนะคะ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนัดช่วยถมดินเพิ่มนะคะอาจจะดูไม่ออกตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เอาดินจากกรีนเฮาส์นะคะมาถมตรงถนนเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มปรับดินนะคะเพราะมันจะมีโซนที่เป็นถนนที่มีหินกรวดก่อนหน้านี้นะคะ นี่อันนี้เป็นสวนกุหลาบนะคะเป็นสวนของเราเองซึ่งเมื่อก่อนสวยมากตอนนี้ก็ เอ่อไม่ค่อยสวยแล้วแหละเพราะว่าดอกกุหลาบก็ย้ายออกไปเยอะมากนี่ค่ะจะเหลือชัวเอมนะคะ แล้วเราก็ย้ายกุหลาบมาเยอะมากเลยนะแล้วก็เราคิดว่า ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะ หน้าหนาวเนี่ยต้องเอากุหลาบมาลงเพิ่มนะคะแต่ว่ายังไม่รู้จะเอาพันธุ์อะไรเลยนะคะนี่ค่ะมีชัวเอมที่อยู่รอดปลอดภัยนะคะต้นนี้รู้สึกว่าจะย้ายมาด้วยจากบ้านเก่านะถ้าจำไม่ผิด อยู่ทนนานหลายปีมากแต่ว่าชัวเอมสำหรับเราคือเพลี้ยไฟเขาเยอะมากเลยแล้วก็ เท่าที่สังเกตคือถ้าเป็นไปได้คงจะ เอ่อก็จะเลี้ยงที่มีให้มันเลี้ยงไปเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ซื้อพันธุ์นี้เพิ่มละเพราะว่า ต้องดีลแบบกับปัญหาเพลี้ยไฟตลอดเลยแล้วก็หนอนก็ชอบคือหนอนมันชอบกุหลาบอยู่แล้วนะคะแต่เรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบว่าทนโรคขนาดนั้นไม่เหมือนน้องรบ น้องรบนานๆจะมีโรคทีนะคะแต่พอแบบว่า ต้นอื่นมีโรคคือรบจะรอดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่รอด ต้นนี้ตอนถ้ามาดูตอนเช้าน่าจะเห็นเริ่มบานแต่ก็มีเพลี้ยนะ อันนี้ Heritage ค่ะ เป็นพวงนะคะ แล้วก็เราพยายามที่จะ คุมวัชพืชด้วยเศษหญ้านะคะ ซึ่งเศษหญ้าก็คือจะเป็นเศษหญ้าที่ตัดมาจากสนามด้านบนนะคะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนฝนจะปรอยๆมานิดนึง เนี่ยค่ะ ก็ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ก็เคยปลูกอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็คือพักไปเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะ โซนตรงนี้จะมีต้นต้อยติ่งฝรั่งเยอะมาก และตอนเช้าเขาจะบาน แต่ว่าตอนนี้เขา หุบไปละ แล้วก็ร่วงไปละ เขาบานวันต่อวันนะคะ ตรงนี้จะมีต้น American Beauty อยู่ค่ะ อันนี้คือปลูกปีแรกเลยก็คืออายุสี่ปีแล้วนะ อันเนี้ยคือตั้งแต่ทำสวนนี้สวนแรกๆเลย คือหลายต้นยังอยู่นะคะ ตรงนี้จะมีสนชมพู แต่ว่าสีชมพูเขาหายไปละ ตอนแรกเรานึกว่าจะตายต้นเนี้ย ไม่ตายคือรอด ก็เลยเอ่อมีความรู้สึกว่าต้นไม้ที่เราลงไปก่อนหน้านี้เขาอยู่เยอะ ก็เลยอยากจะฟื้นคืนชีพส่วนนี้อีกครั้งนะคะ แต่ว่าจะต้องค่อยๆทำ ก็จะมีเนี่ยค่ะบิชอปที่ work นะคะ เอ๊ะ หรือว่าส่วนตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสวนกุหลาบเดวิดดี เพราะว่าที่ที่รอดส่วนมากจะเป็นของเดวิดหมดเลย และที่ย้ายมาจากสวนกุหลาบเดวิดก็มาอยู่ในสวนนี้เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งนะคะ อันนี้ตัดแต่งไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะคะ ก็เขาก็ตอนแรกมันใหญ่มาก ก็คือเริ่มมี เนี่ยค่ะ เริ่มมีใบใหม่แทงออกมาละ เดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นพุ่มเหมือนเดิมนะคะ อันนี้สนบอกอันนี้ไม่กล้าย้ายแบบขุดย้ายเพราะว่ากลัวจะตาย มันเป็นแบบว่า ตระกูลสนนะคะ อย่างสนหอมที่เราย้ายคือไม่ค่อยรอดก็เลยไม่ย้ายดีกว่า อันนี้ต้น Mary Rose นะคะ คราวที่แล้วออกดอกไม่ทันได้มาถ่าย แต่ว่าอันนี้มีดอกชุดใหม่มาละ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบเดวิด ยังไงดีคะทุกคน หรือว่าจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสวนกุหลาบเดวิดเนาะ <laughs> อันนี้จะเป็นต้นพุทธนะคะ แล้วก็ชาหกเกี้ยน แล้วก็อันนี้จะมีพุทธชมพูค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่พุทธชมพู ชมพูนุช <laughs> จะให้ดอกสีเอ่อสีชมพูนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆบิชอปตรงนี้เนี่ย เมื่อก่อนจะมีแบบว่าเป็นซุ้มเลยนะ เป็นซุ้มสวยมาก มี มีทั้งคอนสแตนต์ มีทั้งเอ่อ โรบ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ที่เป็นกุหลาบฝรั่งเศสอะจำชื่อไม่ได้ละ แต่ก็คือย้ายออกไปอยู่สวน cottage หลังบ้านบ้างก็มีละ อันนี้จะเป็นต้นโอลิเวียออสตินนะคะ กิ่งเขาจะยังแบบว่าดู ดูไม่เป็นทรง แต่ว่าไม่ตายก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ที่ลงตรงนี้ไม่รอดนะคะ die back ไปละ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเบียทริสนะ ถ้าดูจากชื่อใช่แล้วแหละ เนี่ยใบออกใหม่ แต่ว่าเนี้ยคือก็ใส่ขี้วัวไปบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บำรุงอะไรมาก เพราะว่าอยากจะดูว่าอันไหนจะรอดจริงหรือรอดไม่จริง ความจริงตรงนี้เดี๋ยวจะมีกำแพงสีเขียวด้านหลังนะคะ เพราะว่าต้นไทรชมพูออสเตรเลียเขากำลังฟื้นคืนชีพ ตอนแรกนึกว่าตายแล้วก็ทุกคนบอกว่ามันตายแล้ว <laughs> ให้รื้อออกหมดเลย แต่เราก็ยังแบบ ยังคิดว่าเขาไม่ตายเขาน่าจะผ่านความร้อนมาแล้วแบบเหมือนพักตัวนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เริ่มมีพุ่มกลับมาละ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะไม่เห็นข้างหลังเลย ไม่เห็นกระถางอะไรเลย เพราะว่าจะเป็นกำแพงสีเขียวนะคะ ก็จะให้ความเป็นส่วนตัวนิดนึง โอเค มาดูต่อฝั่งนี้นะคะ ก็ฝั่งนี้เดี๋ยวจะมีอีกต้นหนึ่งต้นหมวกจีนที่เราบอกว่าเราหาซื้อยาก เพราะว่า อันนี้ไปเจอที่ร้านเหมือน ตอนนั้นหลายปีมาแล้วแหละ ไปเจอที่ร้านอะไรที่คำเที่ยงอะค่ะ ตลาดคำเที่ยงแล้วก็เขาก็มี หลังๆเราก็ไม่ค่อยเห็นนะ มันอาจจะต้องสั่งออนไลน์เนาะ แต่ว่าเออถ้าไปเจอก็จะซื้อ แต่ว่ามันไม่ได้เห็นนานแล้ว แล้วก็เราไม่ได้ไปตลาดคำเที่ยงนานแล้วเหมือนกัน <laughs> หลายเดือนแล้วเนาะ ไม่ได้ช้อปปิ้งต้นไม้ใหม่ เนี่ยค่ะ ดอกเขาน่ารักมากเลยต้นเนี้ย เราก็เลยแบบไม่กล้าย้าย เพราะว่าเนี่ยค่ะเขาลงดินไปแล้ว แล้วดินตรงนี้มันไม่ดีด้วยนะ คือถ้าอยู่ได้เราก็คือแบบถือว่าเก่งแล้ว แล้วเราไม่กล้าย้าย กลัวย้ายแล้วจะไม่รอด ดูสิคะ ดอกน่ารักมาก คือดอกมันจะเป็นสีชมพูอมม่วง แล้วก็มีเกสรสีม่วงอ่ะ เนี่ย มีหลาย มีหลายพวงเลยช่วงนี้ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวนะ ไม่ซูม มือสั่น ยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ <laughs> เพิ่งตื่น เดี๋ยววันนี้จะไปกิน หมูจุ่มซะหน่อย นี่ค่ะ กล้องก็ไม่ซูมอีก อันนี้ข้างๆตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่เราไม่กล้าย้าย คือต้นชบา เราไม่เห็นมีดอกเลยอะ ชบาสีม่วงอะเป็นชบาคาร์เนชั่นนะคะ ดอกซ้อน ซื้อมาก็ดอกสวยมากเลย แล้วก็เห็นดอกแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแค่นั้นไม่เคยเห็นดอกอีกเลย แต่ก็ไม่ย้าย เพราะว่า เอ่อ อยากจะให้เขาแบบว่าอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ตอนนั้นก็คือต้นมันเล็กไง แล้วก็ปลูกติดกันเลย ก็เลยกลายเป็นว่ามีสองต้นที่แบบไม่กล้าย้ายติดกันสองต้นนะคะ โอเค ถัดมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นมูนสโตน อันนี้ย้ายมาด้วยจากบ้านเก่า นี่คือใบไม่มีสารอาหารเลยอะ อันนี้คือใบแบบว่าไม่เขียวเลยนะ ใบ ใบออกใหม่ แต่ดูสภาพกิ่งเขาสิคะ ไม่ตายก็บุญละ เขาบอกเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยบำรุงนิดนึง อันนี้ตายไปละ อันนี้ต้นหงฟู่ เดี๋ยวต้องถอนออก อ่าตรงนี้เป็นสนสนหอมนะคะ ไม่กล้าย้ายสนหอมอีกแล้วอะตอนเนี้ยตาย <laughs> อันนี้จะเป็นไทรอันนี้ไทรเกาหลีนะคะ อันนี้รากดุมากเราก็เลยตอนปลูกเราก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่ารากเขาต้องแบบดุเราก็เลยใส่ในกระถางอีกทีนึงค่ะ เนี่ย เพราะว่าถ้าใส่ในดินตรงนี้มันน่าจะกลายเป็นต้นไทรแบบใหญ่ๆไปเลยนะคะ ก็เลยปลูกในกระถางแล้วก็เดี๋ยวตัดแต่งเอา อันนี้ตัดครึ่งนึงเลยนะ เพราะเขาสูงสูงขึ้นไปโน่นเลย ก็ให้นัดช่วยตัดออกครึ่งนึงเลยค่ะ โอเค ถอยมานิดนึงนะคะ ฝั่งนี้จะมีต้นเทียนหยดนะคะ อันนี้ตอนแรกก็เหลือแต่กิ่งเหมือนจะตายนะคะ แล้วก็ตัดตัดตัดหมดเลย ตัดเพียงดินไปเลยนะคะ แล้วก็แตกมาใหม่ไม่ตายต้นเทียนหยดสีม่วงนะคะ อ่าต้นนี้ต้น Tranquility หรือ Tranquility นะคะ เป็นกุหลาบเดวิดสีขาวนี่ค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เราก็เลยเอามาปลูกริมกำแพง ดีใจมากที่รอดเพราะต้นนี้หายาก นี่ค่ะ มีดอกออกมาละ เดี๋ยวจะเอามาติดกำแพง กิ่งนี้เราก็ไม่ไม่ตัดออกนะ เพราะว่าเสียดาย เพราะว่าเขาไม่ตายไง เดี๋ยวจะเอามัดติดนะคะ ตอนนี้มันมัดไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องเจาะเจาะกำแพงนิดนึงแล้วก็มัดนะคะ ด้านบนจะมีต้นหลิวทองอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย ตอนนี้น่าจะโตเต็มวัยแล้วค่ะ ข้างบนมีรังนกด้วยนะ แล้วก็เมื่อเช้าเราเห็นนกตกลงมาตาย น่าจะยังอยู่ตรงนั้นนะ ยังไม่ได้เก็บ โอเค ถัดมานะคะ ฝั่งนี้ ต้นนี้วันก่อนเราเห็นออกดอก อันนี้ย้ายมาจากสวนกุหลาบเดวิดนะคะ ดูสภาพสิ <laughs> ต้นนี้วันก่อนเราเห็นเป็นดอกสีส้มนะคะ อาจจะลิเลียนออสตินนะคะ ต้นนี้ คือดอกหายไปละ คือตอนนี้เราอยากให้เขาแค่แบบแค่ไม่ตาย แล้วเดี๋ยวหน้าหนาวเราจะบำรุงใหม่เต็มที่ไปเลย แล้วก็ต้นนี้จะเป็นอ่าเข็ม เอ้ยไม่ใช่สีไซปัตตเวียนะคะ สีแดง เหมือนต้นหน้าบ้านที่อยู่ตรงประตูหน้าบ้านนะคะ อันนี้เอามาปักชำนะ แล้วดูสิกิ่งเขาโน้มมาแล้วก็ตรงนั้นกิ่งใหม่แทงขึ้นมาตรงสวยเชียว ดอกสีแดงค่ะ นี่ อันนี้ก็สนบอนนะคะ ใหญ่มากแล้วก็ตัดตัดต่ำครึ่งนึงเลย แล้วก็เอ่ออีกนิดนึงเนี่ยค่ะ โซนนี้นะคะ เราเอาหญ้าที่เราตัดได้นะคะ มาคลุมจนมันแห้งนะคะ ก็ช่วยเรื่องวัชพืชได้เยอะเลย เพราะว่าเอ่อตอนแรกคือวัชพืชเยอะมากนะคะ แล้วก็มาคลุมแบบนี้ เมื่อเช้าก็ตัดรอบนึงละเนี่ย อันนี้คือที่เอามาเมื่อเช้า แล้วก็คลุมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆทำเหมือนมันเหมือนเป็นฟางเป็น คือมันก็แห้งไปเลย แล้วก็คลุมดิน แล้วก็วัชพืชก็จะไม่ได้แดด ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะมีต้นอ่า อะไรนะ มะขามเทศด่าง ซึ่งเวลาเขาออกใหม่เขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ต้นนี้น่าจะมีแมลงเข้ามาทำรังเยอะอะ เนี่ยสีชมพูแล้วก็ พอไปสักพักจะเป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ นี่เดี๋ยวต้องตัดแต่งใหม่ อาจจะมีหนอนนะ ช่วงนี้หนอนและแมลงเยอะ แต่เราก็ปล่อยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ซีเรียส ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นเคสค่ะ ย้ายมาจากสวนในระเบียงของแม่นะคะ ย้ายมาทั้งทั้งกระถางเลย <laughs> มีฟ้าประดิษฐ์อยู่ข้างล่างนะคะ วันก่อนดอกเขาสวยมาก แต่ตอนนี้น่าจะโดนแมลงลงละ กิ่งก้านก็ไม่ค่อยดี อันนี้สนแผงนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาแบบว่า แบะออกด้านข้างหมดเลย เพราะว่าไม่ได้แดดเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้นไทรชมพูเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาแบบแน่นมากเลยไง ไม่ได้แดด แล้วก็ตอนนี้พอไม่มี <laughs> พอเจอแดดไทรชมพูมันไม่มีใบใช่ไหม รู้สึกว่าเขาจะแบบเหมือนทรงเขากลับมาดีขึ้นนะคะ จะค่อยๆ เดี๋ยวจะค่อยๆแบบว่าบีบแล้วก็แบบว่าตั้งตรงนะคะ ด้านหลังตัวนี้คือดอกห้อมนะคะ ดอกนี้ย้ายมาจากสวนของแม่ อันนี้ไปเอามาจากแม่กำปอง แล้วก็ตรงนี้ถอยออกมาจะเป็นต้นนีออนค่ะ อันนี้เราก็พยายามที่จะเก็บเขาไว้ไม่ย้าย เพราะว่ากลัวจะตาย ต้นนี้ก็คือซื้อมาแพงเหมือนกัน ทรงลอลลี่พ็อปนะคะ นี่ด้านล่างจะเป็นแค่กิ่ง ข้างล่างก่อนหน้านี้ปลูกกุหลาบกุสุมไว้รอบเลย ตอนนี้เหลือต้นเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นเทียนหยดนะคะ โอเค ฝั่งนี้ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราต้องตัดแต่งต้นแคนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาดูแน่นๆไปหน่อย เดี๋ยวจะตัดกิ่งนี้ออกนะคะ ให้มันสูงนิดนึงนะคะ ตัว ลำต้น ตรงนี้จะมีต้นผู้จอมพลสีแดงค่ะ ก็อันนี้กะว่าจะปลูกให้เป็นร่มเงานิดนึง เพราะว่าเรากะว่าเดี๋ยวตรงนี้ข้างหลังเราจะทำเป็นแบบว่าที่นั่งนะคะ ก็พยายามจะตัดกิ่งที่มันออกมาข้างล่าง แล้วก็ให้ให้มีแต่ใบข้างบนพอละ เนี่ยค่ะ หันมาด้านหลังก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยมีต้นไม้แล้วแหละ แต่ก็คือพอมีให้ดูนะ วันนี้มาอัปเดตสวนกุหลาบว่าเป็นยังไงบ้างเฉยๆ ฝั่งนี้นะคะก็จะมียี่เข่งเนี่ยค่ะ มีอยู่สองต้นหรือต้นเนี่ย สองต้นมั้งเนี่ยหนึ่งแล้วก็สอง ตรงนี้จะมีวอลเลตันโอฮอนะคะ กุหลาบเลื้อย ตอนนี้กุหลาบเลื้อยเอาเลื้อยติดกำแพงหมดเลย เดี๋ยวจะให้เขาสูงขึ้นไป เอ่อ ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเลื้อยบน ตะแกรงระเบียงนะคะ อันนี้ตรงนี้มันจะมีต้นกุหลาบชัวเอฟอยู่สองต้น ซึ่งเราพยายามจะให้เขาเลื้อยขึ้นซุ้มประตูนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มประตูก็เก่าละ สี่ลอกละ สี่ปี แต่ว่าน่าจะเอาออกเพราะว่ามัน <laughs> มันไม่สวยละ แล้วก็เดี๋ยวต้องตัดแต่งต้นผู้จอมพลสองต้นนี้ใหม่นะคะ เพราะว่าปล่อยซะโตเลยค่ะ ตอนนี้กลายจะเป็นต้นไม้ใหญ่ไปแล้ว ไม่ใช่ต้นไม้พุ่มละ แล้วก็ปิดท้าย โอ้ย ยังไม่ปิดท้าย จะมีต้นพยับหมอกอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ดอกสีฟ้าแบบนี้ นี่ แล้วก็ปิดท้ายจริงๆแล้วจะมีต้นเข็มค่ะ เข็มเชียงใหม่มั้งอันเนี้ย สีแดงอันนี้ย้ายมาด้วยจากบ้านเก่า โตช้าแต่โตดีมาก <laughs> ชอบตรงนี้นะคะ ก็เลยแบบว่า อ่า เก็บไว้ก่อน ไม่รู้ว่าอาจจะย้ายไปข้างหน้าหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นสีแดง ก็อาจจะไม่ย้ายนะ เพราะว่ากลัวย้ายแล้วเขาตายอ่ะ คือเราอยากให้ส่วนนี้มันสีออกละมุนนิดนึงไง สีแดงมันจะแป๊ดไปหน่อย ชอบโทนแบบสีชมพูอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ย้ายต้นไม้จนต้นไม้แบบเบื่อละ <laughs> จะย้ายอะไรหนักหนาอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนกุหลาบนะคะ อยากจะพามาเดินเล่นตอนเย็น ก็เดี๋ยวหน้าหนาวนี้คงค่อยเริ่มเข้ามาทำนะคะ ตอนนี้อาจจะต้องเมนเทนแบบว่าทำให้ต้นไม้มันเอ่อกลับมาสุขภาพดีก่อนนะคะ กุหลาบก็ให้มามีใบเยอะๆก่อนนะคะ แล้วก็ต้นไม้อื่นๆก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันแป๊บๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีวิดีโอลง ต้องมาเจอทุกคนตอนเย็นนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ที่เคยสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีรูปเก่าอยู่ เดี๋ยวจะลองแปะให้ดู ไม่รู้มีอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่า มัน น่าจะลบออกไปหมดแล้วมั้ง <laughs> ในคอมก็ไม่ได้เก็บค่ะ โอเค เย็นนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะออกไปทานอาหารเย็นละ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ